สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบเจอกันในวันอังคารนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแม่กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องหน้าที่ของแม่ เราจะมาอ่านดูอาให้กับพ่อแม่กันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ร็อบบิลฟิรลี วะลิวาลิไดยะ วะรฮัมฮูมา กะมาร็อบบายานี ซอกีรอ อ่า เอาละค่ะ หลังจากอ่านดูอาให้พ่อแม่เสร็จแล้ว เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำว่าแม่กัน อ่า เด็กๆพูดตามคุณครู Mother คุณแม่ Mother คุณแม่ อ่า Mother แปลว่าคุณแม่นะคะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมว่าคุณแม่ของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อ่า สำคัญเลย คุณแม่ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกใช่ไหมคะ คุณแม่อุ้มท้องก่อนนะคะ คุณแม่อุ้มท้องก่อน ท้องคุณแม่ใหญ่มากเลยนะคะ มีลูกอยู่ข้างใน มีเด็กๆอยู่ข้างในนะคะ พอคุณแม่ท้องใหญ่แล้ว คุณแม่ก็คลอดออกมานะคะ พอคลอดออกมาเสร็จคุณแม่ก็ต้องมาให้นม ไหนใครเคยกินนมคุณแม่บ้างยกมือขึ้น อ่า คุณครูก็กินนมคุณแม่เหมือนกันนะคะ อันนี้หน้าที่สำคัญของคุณแม่เลยก็คือเลี้ยงดูลูกแล้วก็ให้นมนะคะ พอต่อมาพอลูกโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ คุณแม่บางคนอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูก แต่บางคนก็ไปทำงานนะคะ ให้ลูกๆอยู่กับโต๊ะกับแชร์ แต่ว่าพอคุณแม่กลับจากทำงานปั๊บ คุณแม่ก็จะรีบมาดูลูกๆทันที นั่นหมายความว่าคุณแม่รักเราใช่ไหมคะ อ่า แน่นอนค่ะ คุณแม่ต้องรักลูกๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นห่วงลูกๆมาก คุณแม่ทำกับข้าว คุณแม่ล้างจานนะคะ คุณแม่กวาดบ้าน คุณแม่เช็ดบ้าน แล้วคุณแม่ก็ยังต้องมาสอนการบ้านลูกอีกนะคะ อ๋อ บางคุณแม่บางคนนะคะ ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเป็นลูก เด็กๆก็จะต้องไม่ดื้อ ไม่ซน แล้วก็เอ่อพูดจาเพราะๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่อารมณ์เสีย ไม่ตะโกนโวยวายใส่คุณพ่อคุณแม่นะ ไม่ดีนะคะ บาป อัลลอฮ์ไม่รักด้วยนะคะ คนที่ดื้อกับพ่อแม่อัลลอฮ์ไม่รัก อ่า เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องแม่กันไปแล้ว อย่าลืมอ่านดูอาให้แม่ด้วยนะ ถ้าใครรักแม่ต้องละหมาด แล้วก็อ่านดูอาด้วยนะ อ่า เราจะมาอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมๆกันนะคะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะ วะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิไลกะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์